สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ ก็ได้เจ้าตัว Toyota Soluna Vios คันนี้นะครับ จดทะเบียนปี สองห้าห้าสาม หรือว่าปี สองพันสิบ นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ เป็นกระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ รีโมทจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ เป็น เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้นะครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวดูพาดูสภาพด้านนอกนะครับ ว่าเป็นสภาพยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีกันชนริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ นี่ครับกันชนหน้าเล็กน้อย อ่ะนี่นะครับ ถ้าผม มีเวลาเดี๋ยวผมเก็บการจัดงานเก็บให้นะครับนะครับราคาได้เก็บให้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่ครับบอดี้บางๆนะครับ เคยเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับ พวกนี้เคยเก็บนะครับสาดบางๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้คือสภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีแค่กันชนหน้าหลังนะครับ ที่มีริ้วรอยนะครับ นอกนั้นคือสีสวยทั้งคันนะครับ อ่ะนี่ครับดูภายในกันไปพร้อมๆกันนะครับ แผงประตูนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ นี่ไม่ลุ่ยนะครับ ไม่ขาดไม่ลุ่ยกำมะหยี่พวกผ้าต่างๆนะครับ นี่จะมีเปื้อนบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวจัดการทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับ ดูในส่วนคอนโซลนะครับ คอนโซลสภาพสวยมากนะครับ ไม่มีรอยเจาะไม่ยึดไม่ติดเกจวัดต่างๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมนะครับ เป็นเล่มเล่มมือเดียวนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ จัดผ่านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ จากนั้นก็รับโอนนะครับ ก็ไม่มีต่อนะครับ ไม่ไม่มีการรีไฟแนนซ์ต่อนะครับต่างๆนะครับ กรณีชำรุดเป็นป้ายทะเบียนนะครับนะครับ ป้ายทะเบียนเฉยๆนะครับ ที่หายไม่ใช่ว่าเล่มสูญหายนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เล่มสวยนะครับนี่เขาเรียกเล่มสวยนะครับ ชุดโอนพร้อมนะครับ อ่านี่ครับ พวก อ่า book service ต่างๆ อยู่ในนี้หมดครบนะครับนี่นะครับ อยู่ครบเลยนะครับคันนี้ครบครบ นะครับ แต่ประกันไม่มั่นใจว่ามีไหมนะครับ หรือมีแค่พรบนะครับ อันนี้จะเป็นพรบนะครับ ประกันน่าจะไม่ได้ต่อนะครับ ไม่ได้ต่อ นะครับ ตีไปไม่ต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่า นะครับ ก็ นี่ครับเล่มพร้อมนะครับสาซ่านนะครับ ดูภายในนะครับ ดูหลังคา หลังคาซาซ่านนะครับ ดูได้เลยนะครับนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ เป็นไฟฟ้าดูในส่วนของเบาะนะครับ ด้านหลังก็มีเปื้อนตรงที่นั่งนะครับแล้วจะการทำความสะอาดให้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เรื่องความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ก็จดทะเบียนปี สองพันสิบ นะครับ นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลยนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ สวยงามนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ ไม่คว่ำแน่นอน คว่ำมาเม็ดอาร์คไม่อยู่นะครับ ไม่มีแน่นอน นะครับ ล้อก็ เป็นล้อขอบสิบห้านะครับ เป็น ซี ยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมไม่ใช่ ซี ยี่สิบแปด นะ C อาร์ อี สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ อี สามสิบ นะครับ นะครับ ก็ส่วนยาง ยางนะครับ อยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่เส้น ยังใช้งานได้อีกประมาณ สอง ปีอย่างน้อยๆนะครับ นี่ครับ พวกนี้บางๆนะครับ บางๆดูในส่วนของห้องท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยววนกลับคืนมานะครับ ดูฟ้าฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเม็ดอาร์พวกนี้เดิมๆนะครับ นะครับน็อตไม่ขยับนะครับ โตโยต้าอยู่ครบซีลพวกนี้ไม่มีแตะนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ดูห้องยางอะไหล่นะครับ อ่านี่นะครับ ไม่เจาะแน่นอนนะครับ ไม่มีโดนท้าย ไม่โดนท้ายนะครับ ประตูฝั่งนี้ดูเม็ดอาร์คครับ นี่พอมีเวลาอยู่นะครับ อ่านี่ครับ ดูประตูคนขับบ้างนะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับ ลมแรงมากเลยครับ นะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสักเล็กน้อยนะครับ นี่น็อตพวกนี้ไม่ขยับนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ เลขคานอยู่นะครับ เลขคานเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ พวกนี้ไม่ขยับนะครับ นะครับ นี่ฝากระโปรงแท้ๆเลยครับ ซีลเดิมๆนะครับโตโยต้าอยู่นะครับ นะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ พวกนี้ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ อ่ะติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่ายเลย นะครับ ฝากระโปรงมีแกะเคยทำสีนะครับ นี่ดูนะครับ มีแกะ เครื่องเดินเรียบครับ กำลังเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับ กำลังเครื่องยนต์ดีนะครับ หม้อน้ำนะครับ อันนี้ผมวิ่งมา สี่ห้า กิโลนะครับ จริงๆรอพัดลมทำงานนะครับ รอพัดลมแอร์ทำงานช่วยได้เยอะนะครับ นี่นะครับ ไม่มีดันแน่นอนนะครับ มีเปื้อนแดงนะครับ ตาม พื้นที่เขาใช้นะครับ แดงนะครับ ในที่นี้ไม่ใช่แดงเกิดจากสนิมนะครับ เป็นแค่คราบดินแดงเฉยๆ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะครับ อ่า นี่นะครับ พอสังเกตนะครับ เครื่องดีไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่ชนหนักไม่คว่ำนะครับ นะครับ อ่า ดูภายในนะครับ ดูภายในนะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ไม่ขอเปิดนะครับผม นะครับ อ่า นี่กระจกนะครับ ใช้งานได้นะครับ ได้ปกติเลย แอร์เย็นครับ แอร์เย็น เนื่องจากที่ผมไม่เปิดเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ งานเครื่องเสียงเพราะว่า บางทีมันไปเจอลิขสิทธิ์ของเพลงนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดนะครับ ดูเซ็นทรัลล็อกนะครับ อ่านี่ครับล็อกได้ปกติปลดล็อกปกตินะครับ ห้ามกระจกฝั่งนี้นะครับอ่าได้นะครับ นี่นะครับผมกดอยู่นะฮะอันนี้ปลดล็อกจากการห้ามนะครับ อ่านี่ขึ้นได้นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ นี่นะครับแอร์เย็นเลยนะครับ เย็นจนหนาวเลยนะครับคันนี้ นะครับ เอาไปใช้งานยาวๆได้เลย การสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันนะครับ อยู่ที่ สิบหก กิโลลิตรขึ้นไปนะครับนะครับ ถ้าวิ่งไม่ถึงร้อยนะครับ ไม่เกินร้อยนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด เลยนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้า เราวิ่งร้อยยี่ขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบหก กิโลลิตรลงมานะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเราและสภาพถนนนะครับ อ่านี่นะครับ ส่วนราคาคันนี้นะครับ เท่าเดิมกับคันเมื่อก่อนนะครับนะครับคัน คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ก็ต่อรองกันได้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาเบอร์เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง แล้วก็ อยากมาลองขับนะครับ มาดูตัวจริง ดูสภาพรถตัวจริงลองขับนะครับ ก็ได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนการจัดส่งนะครับ จัดส่งให้ฟรีร้อยกิโลเมตรนะครับ จัดส่งให้ฟรีร้อยกิโลเมตร แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์นะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องพวกนี้เปลี่ยนให้หมดนะครับนะครับ เปลี่ยนให้เลยนะครับ เปลี่ยนให้ทุกคันนะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ถ้าผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ วันที่ลูกค้ามานะครับ ก็หรือจะเอาไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็ลดให้ได้นะครับ ลดเป็นค่าไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ อ่ะนี่นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ ก็เศษกิ่งไม้นะครับ เต็ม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 ถนนเลยนะครับ จะมีเสียงเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่เสียงรถนะครับ ที่มีปัญหานะครับ เป็นเสียงแค่ เศษกิ่งไม้นะครับ เราเหยียบกิ่งไม้ นี่นะครับ การขับขี่ดีความร้อนปกตินะครับ วัดรอบทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ไม่ความเร็ว ลืมบอกไปคันนี้นะครับ คันนี้ ไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเองนะครับ วิ่งน้อย คันนี้วิ่งน้อยอยู่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองได้ทุกคันนะครับนะครับ ถ้า มีรายละเอียดต่างๆก็ เดี๋ยวแก้แก้ให้แก้ไขให้นะครับ เพราะพอเหลือนะครับ ก็มีเก็บสีกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ พอเหลือเดี๋ยวเก็บให้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ หรือว่ามีญาติพี่น้อยท่านใดอยากได้นะครับ นะครับ ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ แนะนำกันมาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับ นะครับ คันนี้กับ Vios ปี สองพันสิบ นะครับ นะครับ เป็นเกียร์ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ นะครับ ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัว Vios คันงามคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ